สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง รอบเที่ยงวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้หลายพื้นที่ฝนเริ่มกลับมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญภาคใต้ฝนยังคงตกหนักต่อเนื่องทุกพื้นที่นะครับของภาคใต้เพราะฉะนั้น เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานนะครับ ในส่วนของทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีลมเย็นพัดลงมาในช่วงนี้นะครับถ้าดูในส่วนของ ลมที่พัดปกคลุมตอนนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งเป็นลมที่พัดเอาความเย็นมาจากทางด้านฝั่งประเทศจีนนะครับแต่อย่างไรก็ตามโซนทางด้านภาคเหนือนะครับจะเห็นว่า ลมตะวันออกเฉียงใต้ครับปกคลุมมีกำลังอ่อนลงนะครับส่งผลทำให้ในส่วนของภาคเหนือนะครับบางส่วน ก็จะเริ่มมีฝนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นต้องจับตาดูสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะ บริเวณ ริมตลิ่งนะครับในส่วนของ แม่น้ำนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาแม่น้ำปิงนะครับล้นตลิ่งเข้าท่วมตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นจำนวนมาก ส่งผลทำให้เกิดความเสียหายนะครับแล้วก็ลำพูนลำปางก็รอรับมวลน้ำต่อจากเชียงใหม่นะฮะ เดี๋ยวมาเช็คข้อมูลในช่วง สิบสองนาฬิกาวันนี้จนกระทั่งถึง สิบแปดนาฬิกาครับพื้นที่ไหน มีโอกาสที่จะเกิดฝนบ้างครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันนะครับ ถ้าดูจากโมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับประมวลผลผ่านแอปพลิเคชัน วินดี้ ดอท คอม ก็จะเห็นนะครับ แถวอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับอำเภอสะเมิง แล้วก็ขุนยวมแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ อำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอเมืองลำพูนมีโอกาสเกิดฝนนะครับรวมทั้งลำปางนะครับอำเภอเมืองลำปาง ตรงนี้อำเภองาวนะครับ อำเภอลองอำเภอเมืองแพร่อำเภอเด่นชัย บ้านสวนวังโป่งอุตรดิตถ์นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับตรงนี้ล้อมแรดศรีสัชนาลัย แล้วก็ทางด้านฝั่งนี้นะครับเนินมะปรางพิษณุโลกนะครับชนแดนเพชรบูรณ์เมืองเพชรบูรณ์หล่มสักนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นครไทยพิษณุโลก แล้วก็ภูเรือจังหวัดเลยบางส่วนนะครับจังหวัดเลยบางส่วนมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ตรงนี้ในช่วงประมาณเที่ยงนะครับแล้วก็ทางด้านทองผาภูมิสังขบุรีกาญจนบุรีนะครับ บ้านไร่ด่านช้างไซโยกนะครับ แล้วก็เมืองนครนายกมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในช่วงเที่ยงนี้ สัตหีบนะครับพัทยาสัตหีบระยองแกลงนะครับ โป่งน้ำร้อนสอยดาวเมืองจันทบุรีขลุง อำเภอเมืองตราดนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ ประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ทางด้านบางสะพานบางสะพานน้อยท่าแซะ เมืองชุมพรสวี หลังสวนท่าชนะนะครับคุระบุรี พนมนะครับเมืองตะตะกัวป่าบางกะปง เมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้บ้านนาสารนะครับพระแสงท่าศาลา สิชนสวะฉวางนะครับเมืองนครศรีธรรมราช ทุ่งสงนะครับชะอวด เขาพนมเมืองกระบี่นะครับ พังงาเกาะยาวภูเก็ต สีเกานะครับของจังหวัดตรังอำเภอเมืองตรัง ย่านตาขาวนะครับพัทลุงระโนดวัดนะครับ ชะอวดมีโอกาสฝนตกหนักนะครับทุ่งสงชะอวดแล้วก็บางแก้วพัทลุง ควนเนียงนะครับสงขลา ควนโดนเมืองสตูลนะครับ สะเดาจะนะนาทวี เมืองปัตตานีปนาเระนะครับยะหาเมืองนราธิวาส นี่คือโซนที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ในช่วง ประมาณเที่ยงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในช่วงประมาณบ่ายมาอีกนิดนึงนะครับมาดูช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับ ช่วง สิบสี่นาฬิกา นี่นะครับ สิบสี่นาฬิกาจะเห็นการกระจายตัวของฝนมากขึ้นในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับวันนี้ต้องเฝ้าระวัง ภาคเหนือฝนเริ่มกลับมาแล้วนะครับในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอขุนยวมนะครับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน อำเภอแม่ลาน้อยแม่เสรียงนะครับ อมก๋อยท่าสองยาง ดอยเต่านะครับอำเภอลี้ อำเภอแม่แจ่มอำเภอแม่วางอำเภอสะเมิง อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับวังเหนือลำปางพะเยา อำเภอปงนะครับอำเภองาว อำเภอลองนะครับอำเภออำเภอเมืองแพร่เด่นชัยร้องกวางนะครับ เมืองอุตรดิตถ์ท่าปลาบ้านสวนฟากท่า นครไทยพิษณุโลกชาติตระการนะครับอุตรดิตถ์วังโป่ง พิษณุโลกเนินมะปรางพิจิตรนะครับชนแดนตะพานหิน หนองบัวนะครับหนองไผ่เมืองเพชรบูรณ์หล่มสักนะครับเกษตรสมบูรณ์ ภูเรือวังกลุ่มนะครับดูจากตรงนี้ศรีสำโรง อุ้มผางจังหวัดตากนะครับ ทองผาภูมิ ไซโยกนะครับเมืองกาญจนบุรี สระบุรีนครนายกปราจีนบุรีสามโคกนะครับพระนครศรีอยุธยามวกเหล็ก สระแก้วปราจีนบุรีไทยสามัคคีคอนบุรีโคราชนะครับนครราชสีมา มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับภาคเหนือฝนเริ่มที่จะกลับมาเยอะนะครับเฝ้าระวัง แล้วก็ทางด้านตะวันออกนะครับชลบุรีนะครับชลบุรีพัทยาแหลมฉบังสัตหีบระยองปลวกแดง พนัสนิคมหนองใหญ่นะครับชุมแสงแกลง เมืองจันทบุรีขลุงนะครับโป่งน้ำร้อนสอยดาว อำเภอเมืองตราดนะครับ อำเภอเมืองตราดแล้วก็ โป่งน้ำร้อนเขาสมิงนะครับอำเภอเขาสมิง แล้วก็อำเภอเมืองตราดอำเภอแหลมงอบนะครับแดนชุมพร มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะบ้านเพระยองนะครับโซนนี้บ้านค่ายอำเภอแกลงนะครับ บ้านฉางสัตหีบนะครับฝนดูจากโมเดลมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับแล้วก็ ทางด้านภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับตรงนี้หัวหินนะครับ หัวหินปราณบุรีกุยบุรีป่าละอู ทับสแก ท่าแซะชุมพรบางสะพานบางสะพานน้อยนะครับ สวี เกาะสองนะครับ หลังสวน ท่าชนะคุระบุรีตะกั่วป่ากระปง พนมเมืองสุราษฎร์ธานีบ้านนาสารดอนสักสิชน ท่าศาลานครศรีธรรมราชพระแสงเขาพนม พงาฉวางทุ่งสงนะครับ สิเกรานะครับตรัง ย่านตาขาวพัทลุงนะครับบางแก้วระโนดชะอวด ควนเนียงสงขลานะครับควนโดน สะเดานาทวีจะนะสะบ้าย้อย เมืองปัตตานียะลาปนาเระนะครับ ลือเสาะ นราธิวาส สุไหงโกลก มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับตรงนี้โมเดลช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับ ภาคใต้ดูแนวโน้ม จากโมเดลนี้จะเห็นครับว่า มีการกระจายตัวของฝนเพิ่มขึ้นนะวันนี้ ฝนเริ่มที่จะเพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันภาคเหนือฝนก็เริ่มที่จะ กลับมานะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนของ ฝนตกหนักนะครับโดยเฉพาะทางด้านภาคใต้นะครับที่เกิดฝนตกสะสมนะครับต่อเนื่องในช่วงนี้ ก็ถือว่าฝนเริ่มกลับมาในหลายพื้นที่นะครับ ถือว่าฝนเริ่มกลับมาเยอะในช่วงนี้ก็เฝ้าระวังนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตนะครับในช่วง บ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับดูจากตรงนี้ภาคใต้นี่ฝน กลับมาเยอะนะครับทางด้านภาคใต้นะครับฝนเริ่มที่จะกลับมาเยอะนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ